สวัสดีครับ สวัสดีชาวยอดมวยไทยทุกท่านนะครับ เจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้วันอังคารก็ยังคงมีมวยให้ชมกันเหมือนเดิมนะครับศึกมวยมันสนั่นเมือง ฝากมวยรักมวยชอบไว้ 2 คู่เหมือนเดิมนะครับ เปิดหัวคู่แรกเลยครับนำเจริญบุญลานนา muaythai เจอกับเจมส์ศักดิ์ วันของโอม MBK หรือว่าเจมส์ศักดิ์ทีเด็ด 99 นะครับ 118 ปอนด์เจมส์ศักดิ์นี่มาแทนนะ ก็รู้ตัวประมาณ ไม่กี่วันนะครับ แต่ว่าซ้อมรอรายการตลอดนะครับ ก่อนหน้านั้น ชกกันมาล่าสุดเลยนะครับ เป็นนำเจริญชนะนะครับนำเจริญตัวเล็กแต่บู๊สู้ทรหดหนักแรงทุกลูกหัวจิตหัวใจดีนะครับ ส่วนเจมส์ศักดิ์เนี่ยรูปร่างดีอาวุธดี แต่ว่าโดนต่อโดนไฟต์ที่แล้วยอมนะครับ โดนหมัดเนี่ยมีอาการ ฉะนั้นวันนี้ออกไปที่นำเจริญเหมือนเดิมนะครับ ดูว่าหมัดน่าจะเป็นอาวุธเด็ดที่ทำให้คว้าชัยได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปที่คู่ 3 ครับ เพชรกาก้าละนอง muaythai เจอกับเพชรสองเลลาวัย muaythai 118 ปอนด์ เห็นบอกว่าเคยต่อยกันมา 2 ครั้งตอนเด็กๆนะครับ เพชรสองเลชนะ 1 แล้วก็เสมอ 1 นะครับ ไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่ 3 เพชรกาก้าล่าสุดเนี่ยแพ้เพชรสองแสงมาฟีมวยบู๊นะเดินเตะเดินต่อย เดินออกอาวุธตลอดหัวจิตหัวใจดีสู้ดีนะครับ ส่วนเพชรสองเลนี่เข่าแหลมแทงเจ็บบู๊สู้ทรหดนะครับ หัวจิตหัวใจดีแล้วรูปร่างดูได้ใหญ่ด้วยนะครับ คู่นี้ถ้าต้นๆเนี่ย เพชรกาก้าต่อยเพชรสองเลไม่ลงเนี่ยผมว่าไปปลายเนี่ย เพชรสองเลดูได้เปรียบนะครับ โดยเฉพาะลูกป้ายหน้าขวางหน้ายัดเข่าเนี่ย วงในเนี่ยผมดูเพชรสองเลดีกว่าแน่ลุ้นปลายแล้วกันลุ้นวงในของเพชรสองเลนะครับ น่าจะเบียดเอาชนะเพชรกาก้าได้นะครับ ต้นๆก็อาจจะวูบวาบหน่อยนะครับ รอจังหวะดีๆแล้วกัน แล้วค่อยเข้าเพชรสองเลไปๆนะครับสองคู่วันนี้จัดไปนำเจริญแล้วก็เพชรสองเลนะครับสำหรับแฟนมวยทุกท่านนะครับ ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีครับ เข้ากลุ่มรับทีเด็ดจาก 15 เซียน ช่องทางตรงหน้าโปรไฟล์แล้วก็พิกัดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ วันนี้ฝากไว้ 2 คู่รวยๆเฮงๆทุกท่าน เข้าตัวถูกออกตัวบังทุน ลาไปก่อน สวัสดีครับ